สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับแนนณรดาก่อสุวรรณในช่วงนี้นะคะกับ Most Insight ค่ะ เรื่องราวของรู้ทันเทคโนโลยีในวันพฤหัสบดีนี้นะคะ แนนจะขอหยิบยกเรื่องของวิวัฒนาการทางการแพทย์ ที่มีการหยิบเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ เข้ามาช่วยผู้ป่วยในเรื่องของการรักษา แล้วก็การวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องรวดเร็ว แล้วก็แม่นยำแถมยังมีประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็สูงมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือการใช้กล้องแคปซูลขนาดจิ๋ว วันนี้เราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันติดตามได้ในช่วงนี้กับ Most Insight ค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมนั้นไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวคุณผู้ชมอีกต่อไปแล้วแหละค่ะ อย่างเรื่องของเทคโนโลยีการตรวจโดยการกลืนกล้องแคปซูลขนาดจิ๋วเข้าไปนะคะ เพื่อตรวจหาวินิจฉัยโรคภายในช่องท้องหรือระบบทางเดินอาหาร ที่ง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัย แถมยังมีการประมวลผลที่ถูกต้องแม่นยำแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับการตรวจวินิจฉัยโรคภายในช่องท้อง หรือว่าระบบทางเดินอาหารที่ไม่สามารถที่จะหาสาเหตุได้ ว่าผู้ป่วยนั้นมีอาการเจ็บมีอาการป่วยหรือว่าปวดในส่วนไหน แล้วจะต้องทำการรักษาอย่างไร แถมกล้องขนาดจิ๋วตัวนี้นะคะที่เรียกว่ากล้องแคปซูลขนาดจิ๋วนั้น ยังสามารถที่จะเข้าไปตรวจหาโรคในส่วนที่อยู่ที่ลึกที่สุดด้วยอีกแล้วค่ะ กล้องแคปซูลขนาดจิ๋วนะคะหรือว่าแคปซูล endoscope นั้นเป็นวัสดุขนาดเล็กที่มีน้ำหนักเบา มีลักษณะปลายโค้งมนค่ะ แล้วก็เป็นพลาสติกใส ประกอบไปด้วยในส่วนของเลนส์ตัวให้แสงสว่างในการถ่ายภาพพร้อมด้วยตัวบันทึกภาพค่ะ ผู้ป่วยสามารถที่จะกลืนกล้องแคปซูลขนาดจิ๋วนี้ไปพร้อมกับน้ำโดยที่ไม่ต้องเคี้ยวนะคะ หลังจากที่กลืนแคปซูลลงไปแล้วค่ะ แคปซูลขนาดจิ๋วตัวนี้ก็จะเดินทางไปตามส่วนต่างๆ ภายในช่องทางเดินอาหาร หลังจากนั้นผู้ป่วยสามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกายได้ตามปกตินะคะ จนกว่ากล้องแคปซูลขนาดจิ๋วตัวนี้จะถูกขับถ่ายออกมาในรูปแบบของอุจจาระ แล้วแพทย์ก็จะทำการตรวจวินิจฉัยโรคค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นในขบวนการตรงนี้แล้วนะคะ แพทย์ก็จะนำผลภาพแล้วก็ข้อมูลต่างๆ นั้นเข้าไปประมวลต่ออีกหนึ่งครั้งทำการวิเคราะห์ด้วยระบบเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะให้การรักษาของผู้ป่วยนั้นมีความถูกต้องแม่นยำรวดเร็ว อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ซึ่งลักษณะการทำงานของกล้องแคปซูลขนาดจิ๋วตัวนี้นะคะ เริ่มจากให้ผู้ป่วยหรือว่าคนไข้นั้นได้กลืนกล้องแคปซูลไปพร้อมกับน้ำค่ะ กล้องก็จะเคลื่อนที่ไปตามส่วนต่างๆของระบบทางเดินอาหารโดยเฉพาะลำไส้เล็ก ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่ตรวจได้ยากที่สุด เริ่มจากปากไปยังหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็กตอนต้น ลำไส้เล็กตอนกลาง ลำไส้เล็กตอนปลายช่วงลิ้นเชื่อมต่อก่อนที่จะไปถึงลำไส้ใหญ่ กระพุ้งแรกของลำไส้ใหญ่ แล้วก็ลำไส้ใหญ่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็จะทำการบันทึกภาพในระบบภายใน แล้วก็ส่งสัญญาณต่อเนื่องเชื่อมเข้าไปเก็บไว้ในเครื่องบันทึกภาพค่ะ จากนั้นกล้องแคปซูลนี้ก็จะถูกขับถ่ายออกมาในรูปแบบของอุจจาระ ซึ่งจะไม่ทำให้เกิดอันตรายอะไรเลยนะคะ กับผู้ตรวจร่างกายหรือว่าผู้ที่ถูกตรวจค่ะ โดยภาพภายในทางเดินอาหารนั้นจะถูกบันทึกไว้ที่เครื่อง ซึ่งจะมีการเชื่อมต่อจากภายนอก ใช้ระยะเวลาทั้งหมดประมาณ 7 ชั่วโมง โดยสามารถที่จะบันทึกภาพไว้ได้ 2 ภาพต่อวินาที แล้วก็เก็บภาพได้ถึง 50,000 ภาพเลยทีเดียวค่ะ ถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมล่าสุดที่นำมาใช้ในการวินิจฉัยโรคในส่วนของระบบทางเดินอาหารเรียกว่ากล้องชนิดนี้นั้นสามารถที่จะตรวจได้ถึงส่วนที่ลึกที่สุดของลำไส้เล็ก ในจุดที่การส่องกล้องโดยทั่วไปนั้นไม่สามารถที่จะเข้าถึง ในส่วนของผลการตรวจที่ละเอียดแล้วก็ถูกต้องแม่นยำอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ซึ่งอุปกรณ์หรือว่ากล้องสำรวจทางเดินอาหารนั้น มีขนาดใกล้เคียงกับยาชนิดเม็ดแคปซูลทำให้สามารถที่จะกลืนได้อย่างสะดวกแล้วก็ปลอดภัย ในส่วนของข้อดีนั่นก็คือเรื่องของการตรวจด้วยกล้องแคปซูลนั้น ผู้เข้ารับการตรวจไม่จำเป็นที่จะต้องเจ็บปวดหรือว่าบอบช้ำจากการตรวจด้วยวิธีการแบบเดิมๆ อย่างเช่นเรื่องของการกลืนแป้งเอ็กซเรย์กล้องแคปซูลนี้สามารถที่จะหารอยโรคภายในลำไส้เล็ก ในช่วงที่มีความยาวมากๆ แล้วก็ในจุดที่ลึกที่มากที่สุดได้อีกด้วยค่ะ แนนจะพูดถึงวิธีการเตรียมตัววิธีการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับผู้ป่วยที่จะต้องกลืนกล้องแคปซูลลงไปค่ะแนนแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะก่อนเข้ารับการตรวจ 3 วันด้วยกันนะคะ ผู้ป่วยควรที่จะงดทั้งอาหารแล้วก็ยาที่มีธาตุเหล็กเป็นส่วนผสมหลัก แต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องรับประทานยาตัวอื่นนั้นก็สามารถที่จะรับประทานเข้าไปได้ตามปกติ จนกว่าจะเข้ารับการตรวจก่อน 2 ชั่วโมงควรที่จะงดยาทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะ และขั้นตอนที่ 2 ก่อนเข้ารับการตรวจ 1 วันค่ะ ในช่วงเวลากลางวันนั้น ผู้ป่วยควรที่จะรับประทานอาหารอ่อนๆนะคะ แล้วหลังจากมื้อเที่ยงไปแล้วค่ะ ถ้ายังหิวก็รับประทานอาหารประเภทแบบเหลวใส แต่หลังจากมื้อเย็นไปแล้วนะคะ น่าจะเป็นช่วงของ 6 โมงเย็นหรือว่า 18 นาฬิกาค่ะ ผู้ป่วยนั้นควรที่จะงดเว้นอาหารทั้งหมด 10-12 ชั่วโมงก่อนเข้ารับการตรวจค่ะ และในระหว่างนั้นค่ะ พยาบาลก็จะเข้ามาแนะนำในส่วนของวิธีการรับประทานยาระบายนะคะ ให้จิบเป็นระยะระยะค่ะ ให้หมดภายใน 2 ชั่วโมงก่อนเข้ารับการตรวจด้วยค่ะ และในขณะที่ผู้ป่วยกลืนกล้องแคปซูลขนาดจิ๋วลงไปนั้นสามารถที่จะดื่มน้ำเปล่าได้ตามปกติค่ะ แล้วก็ควรที่จะนั่งอยู่กับที่นะคะ แล้วก็รักษาทรงตัวเอาไว้ในระดับ 90 องศาค่ะ เพื่อที่จะให้กล้องแคปซูลขนาดจิ๋วตัวนี้สามารถที่จะลำเลียงตัวเองเข้าไปในช่องทางเดินอาหารได้อย่างง่ายแล้วก็สะดวกหลังจากที่กลืนแคปซูลลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะดื่มน้ำเปล่าได้ตามปกติ ถ้าเกิดรู้สึกว่ากระหายน้ำขึ้นมา แต่ห้ามเด็ดขาดนะคะ ในช่วงระยะเวลาแบบนี้ ห้ามที่จะดื่มเครื่องดื่มที่มีสีอย่างเช่นชากาแฟหรือว่าน้ำอัดลมค่ะ หลังจากที่ผู้ป่วยกลืนกล้องแคปซูลขนาดจิ๋วลงไปแล้ว ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนั่งทำงาน การใช้โทรศัพท์มือถือ การเดิน การนั่งหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเข้าห้องน้ำค่ะ แต่อาจจะงดเว้นในเรื่องของการออกกำลังกายรวมถึงการยกของหนัก หรือแม้กระทั่งการเข้ารับการรักษาด้วยการเอ็กซเรย์สนามแม่เหล็กไฟฟ้าอย่าง MRI หรือว่าเข้าไปใกล้อยู่ในบริเวณที่เป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ และหลังจากนั้นค่ะเมื่อสักครู่นี้แนนบอกว่าผู้ป่วยที่กลืนกล้องแคปซูลขนาดจิ๋วนี้ลงไปแล้ว ควรที่จะนั่งตั้งตรงนะคะ นั่งตัวเองให้ตั้งตรงอยู่ในระดับ 90 องศา เพื่อที่จะให้กล้องขนาดจิ๋วตัวนี้นั้นสามารถที่จะลำเลียงตัวเองเข้าไปในช่องทางเดินอาหารได้ แต่ถ้าหากว่าผู้ป่วยรู้สึกเมื่อยนั่งพักไว้สักครู่ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเอนกาย ปรับระดับตัวเองนอนทีละนิดก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะในส่วนของปริมาณน้ำที่แนนอยากจะแนะนำให้ผู้ป่วยที่ต้องกลืนกล้องเข้าไปนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 500 มิลลิลิตรต่อชั่วโมง แต่หากว่ารู้สึกหิวขึ้นมานะคะ หลังจาก 4 ชั่วโมงในการกลืนกล้องแคปซูลลงไปแล้วค่ะ สามารถที่จะทานอาหารอ่อนๆมากๆเลยจำพวกน้ำซุปใสได้ค่ะ และหลังจากนั้นหลังจาก 8 ชั่วโมงถ้ายังรู้สึกหิวอยู่ สามารถทานอาหารอ่อนได้จำพวกน้ำข้าวอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนขั้นตอนแล้วก็วิธีการตรวจนะคะ เริ่มอย่างแรกเลยค่ะ พยาบาลจะทำการเตรียมแคปซูลให้กับผู้ป่วยได้กลืนในตอนเช้า เหมือนกับการรับประทานยา 1 เม็ด แล้วก็จะมีอุปกรณ์รับสัญญาณติดไว้ที่ตัวผู้ป่วย 1 ชุด นั่นก็คือชุดรับสัญญาณภาพกับเครื่องเก็บข้อมูลนั่นเองค่ะ และหลังการกลืนแคปซูลไปแล้วประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ ผู้ป่วยสามารถที่จะรับประทานอาหารอ่อนๆ แล้วก็ปฏิบัติตัวตามกิจวัตรประจำวันของผู้ป่วยได้ตามปกติค่ะ และเมื่อครบเวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมงแล้วนะคะ พยาบาลจะทำการเก็บอุปกรณ์รับสัญญาณ แล้วก็นำข้อมูลไปให้แพทย์ได้ทำการประมวลผลการตรวจค่ะ และเนื่องจากว่ากล้องนั้นจะทำการถ่ายภาพเอาไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งข้อมูลนั้นก็คือ 2 ภาพต่อวินาที ดังนั้นนะคะจะต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 วันในการประมวลผลการตรวจ โดยแพทย์จะทำการนัดให้ผู้ป่วยนั้นมาฟังผลการตรวจในภายหลัง แต่เพื่อความสะดวกในการเตรียมตัวแล้วก็การเตรียมความพร้อม การตรวจในครั้งนั้นจริงๆแล้วผู้ป่วยควรที่จะพักอยู่ในโรงพยาบาลประมาณ 1 วันค่ะ ข้อควรระวังที่แนนจะเน้นย้ำในช่วงสุดท้ายนี้นะคะสำหรับผู้ป่วยที่ต้องกลืนกล้องแคปซูลขนาดจิ๋วนี้ลงไป ไม่ควรที่จะนัดตรวจด้วยเครื่องสแกน MRI หรือแม้กระทั่งเครื่องเอ็กซเรย์สนามแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เพราะว่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้อาจจะไปทำการรบกวนการทำงานหรือว่าขั้นตอนต่างๆ ในเรื่องของการถ่ายภาพการบันทึกภาพ แม้กระทั่งการส่งสัญญาณภาพค่ะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ววิธีการกลืนกล้องขนาดจิ๋วนี้อาจจะไม่เกิดผลดีทำให้การวินิจฉัยโรค รวมถึงการประมวลผลต่างๆ นั้นผิดเพี้ยนไป อันนี้ต้องควรงดเว้น แล้วก็ระมัดระวังให้มากๆนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ คนที่กลืนกล้องแคปซูลขนาดจิ๋วนี้ลงไปแล้ว ไม่ควรที่จะมีความวิตกกังวล สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกตินะคะ เหมือนกับเรารับประทานยาเข้าไปเพียงแค่ 1 เม็ดเท่านั้นค่ะ ออกกำลังกายได้แต่อย่าหนักแล้วก็หักโหมมากจนเกินไป แล้วก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของการยกของหนักในเรื่องของการรับประทานอาหารเช่นเดียวกันควรที่จะเลือกรับประทานอาหารอ่อนๆไปก่อนนะคะ ในส่วนของเครื่องดื่มนั้นงดเว้นในส่วนของเครื่องดื่มที่มีสีชากาแฟน้ำอัดลมงดเว้นไปก่อนค่ะ จริงๆแล้วเรื่องของน้ำเปล่าสะอาดบริสุทธิ์นั้นดีที่สุดอันนี้แนน confirm ค่ะ และนี่คือเรื่องราวของรู้ทันเทคโนโลยีในสัปดาห์นี้ที่แนนเอามาฝากนะคะ ถือว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยี เป็นวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการรักษาการตรวจวินิจฉัยโรคของผู้ป่วย ได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว แล้วก็แม่นยำแถมยังมีประสิทธิภาพสูงสุดในเรื่องของการประมวลผล วันนี้น่าเสียดายจริงๆค่ะ ที่เวลาของ Most Insight นั้นหมดลงแล้วในสัปดาห์หน้าเรื่องราวของรู้ทันเทคโนโลยีจะเป็นอะไรกลับมาติดตามได้กับแนนในช่วงของ Most Insight วันนี้ณดาดาก่อสุวรรณต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ผ่าน SMS ภาพยนตร์เรื่องเต่านินจา สารเคมีที่เหล่าบรรดาเต่านินจาได้รับเข้าไป จากเต่าธรรมดาจนกลายเป็นเต่านินจา มีชื่อว่าอะไร MN1 สารเคมีโอซี MN2 สารเคมีออลี่ ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์2ที่นั่งและบัตรโยนโบว์ลิ่ง2ใบจำนวน 2 รางวัล